ครับ เปิดหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะ ปิดตามหาเสน่ห์นะครับ รุ่นปิดตามหาเสน่ห์ครับ เนื้อผงใบลานนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวหนังสือคมชัดนะครับ พระเก่าครับ มันเป็นพระเก่า อันนี้เป็นพระเก่า ครับ เปิดอยู่ที่ 450 รวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ 450 ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ พระเก่านะครับ สวยเลยนะครับ พร้อมกรอบเลี่ยมกรอบนะครับ แขวนขึ้นคอได้เลยครับเนี่ย ใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ โทรได้เลยครับ 0817816577 ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ พี่ๆทุกท่านครับ ทุกท่านเลยครับ นี่พระสวยนะครับ เนื้อเก่าครับ นี่ครับ ด้านหลังตัวหนังสือคมชัดนะครับ สนใจก็สั่งได้เลยนะครับ โทรได้เลยครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ